JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาในคาบในการเรียนชดเชยภาษาอังกฤษกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชดเชยให้นักเรียนได้ทุกคนได้เรียนไปพร้อมๆกันนะคะป.5 นักเรียนที่อยู่ทาง สมุทรสาคร เราก็ได้เรียนไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ เราเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 44 ค่ะ Teacher รอ teacher นะคะ เปิดไปที่หน้า 44 ค่ะ ในหน้า 44 จะเป็นเรื่องของอะไรนี่เลยดูตามนะคะ จะเป็นการพูดถึงอะไรลูก สิ่งที่ทำนะคะในแต่ละวันว่าสิ่งนั้นนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าภาพแรกเลยอะไรคะ อ่านพร้อมกันค่ะ คืออะไรคะ
ทำการบ้าน
ทำการบ้าน ใคร ทำการบ้านทุกวันเลยยกมือ ใช่ เราเป็นนักเรียน เมื่อไหร่ที่มีการบ้านเราก็ต้องทำเพราะมันคือหน้าที่ โอเคค่ะ number two Wash the dishes
Wash the dishes.
คือการล้างอะไรคะ ล้างจานอยู่ที่บ้านใครเคยช่วยพ่อแม่ ล้างจานบ้างยกมือ นอกเหนือจากล้างจานทำอะไรบ้างคะ
ถูพื้น
ถูพื้นค่ะ
กวาดบ้าน
กวาดบ้านค่ะดรีม กรอกน้ำค่ะ ตะวัน
ล้างรถครับ
ล้างรถค่ะ
ซักผ้า
ซักผ้าครับ
เก็บที่นอนครับ
เก็บที่นอนครับค่ะ และสิ่งนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราสามารถช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระได้ค่ะ ต่อไปกันเลย Picture 3 ภาพที่ 3 ค่ะ คำว่า clean คือทำอะไรลูก ทำความสะอาด ดังนั้นการทำความสะอาดโต๊ะที่เรารับผิดชอบเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราทำการบ้านหรือวางของไว้ เราควรอะไรคะ เก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อยเวลาหาอะไรจะได้ เจอ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 กันเลย Set the alarm คือการอะไรนะ ตั้งนาฬิกา บางคนเวลาเข้านอน ก่อนเข้านอนจะต้องตั้งนาฬิกา ปลุกเพื่อให้ตัวเองตื่นทันเวลา แต่สมัยนี้ใช้อะไรปลุกแล้วคะ มือถือปลุกแต่บางคนอาจจะไม่ใช้มือถือปลุกเพราะบางคนยังเด็กๆอยู่ใครปลุกนะ
พ่อแม่
พ่อแม่ ปลุกดีกว่านาฬิกาเสียอีกเพราะบางครั้งเวลานาฬิกามันดังติ๊ด ลุกไหมคะลุกแต่ลุกมาปิดเสียงไว้
แล้วก็หลับต่อ
แล้วก็หลับต่อแต่เมื่อไหร่ที่เป็นพ่อกับแม่ลูกตื่นถ้าไม่ตื่นเป็นไง จับลุกทั้งที่ตาเรายังหลับอยู่ถ้าเป็นเด็กน้องถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะต่อไปข้อที่5 go fishing คืออะไรคะลูก
ตกปลา
ตกปลา วันเสาร์อาทิตย์ ใคร บางครั้งไปตกปลาบ้าง นิชคุณไป ตกปลาใช่ไหมลูกชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบมันไม่ได้ปลาเลยใช่ไหมคะอาจจะรอนั่งรอทั้งวันก็เป็นได้ Number 6 go swimming
Go swimming.
คือการทำอะไรลูกว่ายน้ำใครยังว่ายน้ำไม่เป็น มีหนึ่งคนไม่เป็นไรฝึกได้ นอกเหนือจากนั้นว่ายน้ำได้หมดเก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเรามีสระว่ายน้ำอันนี้ก็ฝึกทุกวันรัชตะว่ายเป็นแต่แค่ยังไม่กล้าใช่ไหมเพราะว่าเรามีการเรียนการสอนว่ายน้ำอยู่แล้วเด็กโรงเรียนจันทร์ว่ายน้ำเป็นทุกคนค่ะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ go bowling อ่านตามค่ะ คือการไปโยนโบลิ่งนะคะการโยนโบลิ่งเนี่ย บางครั้ง ถ้ายังไม่ถึงวัยของเราเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นกีฬาลักษณะแบบไหนใช่ไหมคะอ่ะต่อไปข้อที่8เลยเป็นไง go to sleep คือการเข้านอนเด็กๆแบบนี้นอนดึกได้ไหม ไม่ได้เราควรนอน8 ถึง 10 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะคะในแต่ละวันโอเคนะต่อไปข้อ B ค่ะ ดูข้อนี้เลย B ข้อ B เขาบอกว่า Kate, Jenny, Andy and Scott are talking about what they will do after class สี่คนกำลังคุยกันเรื่องอะไร กิจกรรมที่ทำหลังจาก เลิกอะไรนะ เลิกเรียนดังนั้นกิจกรรมที่ทำหลังจากเลิกเรียนว่าจะทำอะไรนักเรียนได้ยินคำว่าจะไหมดังนั้นจะคือสิ่งที่มัน อาจจะเกิดขึ้น คืนนี้ ถึงยัง ยัง เย็นนี้ถึงยัง ยัง เรามาดูกันค่ะ เคท เจนี่ แอดดี้ and Scott teacher จ๋าจะเป็นคนถาม แล้วให้นักเรียนแต่ละคนเป็นบุคคลนั้นโดยใช้คำว่า I ให้เชื่อหน่อยนะ Look at picture one. What will you do after class? ถ้าคุณเป็นเคสคุณจะตอบว่าอะไรคะ
I think I will go to sleep after class.
โอ้โห นักเรียนบอกว่า นักเรียนเป็นเคสบอกว่า ถ้าหลังจากเลิกเรียนจะอะไรก่อนเลย ขอนอนก่อนเลย เนื่องจากอาจจะเพลีย จะนอนหลังจากที่เลิกเรียน Number two. What will you do after class?
I think I will do homework after class.
Picture three. What will you do after class?
I think I will go bowling after class.
And picture four. What will you do after class?
I think I will clean my desk after class.
ได้ทดลองนะคะ ฝึกต่อพี่เชอร์จ๋าเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 ข้อ 4 หน้า แล้วก็จำกิจกรรมที่ทำดังนั้นนะคะ ก่อนจะไป teacher จ๋าขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 42 ค่ะ หลังจากที่ teacher จ๋าได้ทบทวนคำศัพท์ให้แล้วนะคะ เด็กๆ คะ ยังไม่หมดแค่นี้ ให้เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 42 ค่ะ ในหน้า 42 นะคะ หน้านี้เลย หน้านี้ทำกิจกรรมที่เราจำกันมาแล้วเมื่อกี้กี่คำนะ กี่คำนะ
หก
นักเรียนรู้ได้ไงอะเก่งมากเลย 6 คำถูกต้องด้วย อ๋อ นักเรียนบอกว่าก็ teacher จ๋าทำแบบนี้ให้พวกเราอะ 6 คำ ดังนั้น 6 คำนี้ที่เราจำเมื่อสักครู่นั้นนะคะ ตรงกับรูปภาพไหน ให้นักเรียนนำคำศัพท์นั้นลงมาเติม แต่อย่าลืมประโยคที่ว่า I think I will แล้วสิ่งที่ทำ และหลังจากประโยคกิจกรรมคือให้ใส่คำว่า after class ไม่ยากนะลูกนะ ทั้ง 6 ข้อนี้นะคะทำให้เสร็จเดี๋ยวพอนะคะ นักเรียนมาเรียน นักเรียนจะได้นำมาส่งพร้อมๆเพื่อนนะคะ ไม่ยากนะ ตั้งใจค่ะ สู้ๆนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า 42 พร้อมกันเลยนะคะ จากที่เชอร์จ๋าบอกว่าให้นักเรียนได้ทำการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 42 และในหน้า 43 ดังนั้นเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ A เขาบอกว่า look and write ก็คืออะไรคะ ให้เรียนดูรูป จากนั้นให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบลงไป What will they do after class? พวกเขาเหล่านี้จะทำอะไรหลังจากเลิกเรียนนั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีการนะคะ ดูได้อย่างไร ให้นักเรียนดูรูปก่อน เมื่อนักเรียนดูรูปทั้ง 6 ข้อนี้ นักเรียนก็ดูคำตอบ คำที่เขากำหนดมาให้คำศัพท์ทั้ง 6 คำที่เราได้เรียนกันนะคะ ได้แก่ do homework wash the dishes go fishing go swimming go bowling go to sleep จำได้กันใช่ไหมล่ะคะ บอกแล้ว อันนี้เราเรียนกันไปแล้ว ทบทวนในห้องกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูนะคะ ข้อที่ 1 I think I will ทุกๆข้อให้นักเรียนนะคะ ใช้ประโยคคือ I think I will ฉันคิดว่าฉันจะ จากนั้นนักเรียนก็ดูรูป ภาพที่ 1 คือตกปลา เราก็เลือกนะคะคำว่า go fishing มาเติม แล้วก็ใส่คำว่า after class ซึ่งตัวอย่างข้อ 1 ได้ทำให้ดูกันแล้วนะคะ เราไปดูในข้อที่ 2 ค่ะ จากรูป เขาจะต้องพูดว่า I think I will ให้นักเรียนให้เวลานักเรียนเติมนะคะ นักเรียนก็ดึงคำตอบลงมาเติมเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเรานะคะเลือกคำตอบเนี่ยเหมือนกันไหมเสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ Go to sleep after class ประโยคก็คือ I think I will go to sleep after class ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปดูข้อที่ 3 กันเลย I think I will ให้เวลาค่ะ ข้อนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ Go bowling after class ข้อที่ 4 I think I will ข้อนี้น่าจะไม่ยากสำหรับนักเรียนทำทุกวัน Do homework after class ค่ะ ก็คือทำการบ้าน ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 5 นะคะ ไม่มีคำไหนเติมให้เราเลย ดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูตัวอย่างข้างบนข้อที่ 1 teacher จ๋าได้บอกไว้ว่าเราจะต้องเติม I think I will ก่อน แต่ก่อนอื่นนักเรียนดูรูปว่าเขาเนี่ยนะคะ คิดไว้ว่าหลังจากเลิกเรียนเขาจะทำอะไร ได้หรือยังนะ น่าจะได้กันแล้วนะคะ ก็คือ I think I will wash the dishes after class ค่ะ และข้อที่ 6 ก็จะเหลือคำตอบอีกหนึ่งคำ ข้อนี้ก็ต้องเป็น นักเรียนฝึกตอบด้วยนะ นักเรียนอาจจะตอบไปด้วย แล้วก็เขียนไปด้วยนะคะ ข้อนี้ก็ต้องเป็น I think I will go swimming after class ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า 43 กันค่ะ แบบฝึกหัดในหน้า 43 นี้ เขาบอก look do read อ่าน and circle และวงกลม check true or false แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ติ๊กถูกในข้อที่เป็นคำว่า true ถูก or false ในข้อที่คิดว่าผิด ดังนั้นในแต่ละข้อเราจะต้องนะคะมีวงกลม 1 แล้วก็ติ๊กตรงช่อง true หรือ false อีก 1 นะคะ เรามาดูค่ะ ภาพแรก ประธานเป็นผู้หญิง นักเรียนจะเลือก he will she will หรือ they will นักเรียนวงกลมค่ะ น่าจะเสร็จแล้ววงกลมก็ต้องเป็น she will Prop Abby do homework เขาจะทำการบ้าน จากรูป เขาจะทำการบ้าน True or false นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นสิ่งที่เขากำลังจะทำการบ้าน ใช่หรือไม่ ติ๊กถูกในช่องคำว่า true หรือ false ค่ะ ข้อนี้ก็ต้องเป็น false นะคะ เพราะไม่ได้ทำการบ้านค่ะ แต่นะคะ มายืมหนังสือที่ห้องสมุดนั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อที่2 he will she will หรือ they will ประธานสองคนก็ต้องเป็น they will Prop Abby go swimming พวกเขาจะไปว่ายน้ำใช่หรือไม่ True or false คงไม่ได้ไปว่ายน้ำกันแน่ๆ ข้อนี้ก็ต้องเป็น false ค่ะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนสังเกตว่าทำไมไม่มีคำว่า will เหมือนกันกับข้อ 1 และข้อ 2 ก็เพราะว่าข้อนี้นะคะเป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งเขานะคะ ซึ่งประโยคนี้เขาบอกว่า he she they เรามาดูก่อนว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นักเรียนก็วงกลมคำว่า he แล้วเรามาดูประโยค Prop Abby won't go fishing นักเรียนดูคำว่า won't นะคะ W O N apostrophe T หมายถึงว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาคิดไว้ก็คือ เขาไม่ได้ที่จะไปตกปลา ใช่ไหมคะ จากรูปเขาได้ไปตกปลาไหม ก็ไม่ได้ไปตกปลา และภาพที่เขาบอกประโยคที่เขาบอกก็คือ เขาไม่ได้ที่จะไปตกปลา ก็คือ true or false คะคำตอบก็ต้องเป็น true เขาไม่ได้ไปตกปลาตามภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ประธาน he will she will they will เป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็น he will Pop Abby go bowling เขาจะไปโยนโบลิ่ง True or false ข้อนี้ก็ต้องเป็น true ต่อไปค่ะ ข้อ 5 และข้อ 6 ค่ะ ในข้อ 5 นะคะ เหมือนกันกับข้อที่ 3 ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ข้อนี้ he she they ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น she Prop Abby won't clean the desk เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาทำความสะอาดโต๊ะ จากภาพเขาต้องการหรือไม่ต้องการคะ คำตอบคือ false ค่ะ เพราะว่าในประโยคนี้เขาบอกว่า เขาไม่ต้องการมาทำความสะอาดโต๊ะ แต่จากรูปคือเขาตั้งใจที่จะมาทำค่ะ ข้อที่ 6 he she they ก็ต้องเป็นอะไรคะ They Prop Abby won't do homework ก็คืออะไรคะ พวกเขาทั้งสองคนนี้ ไม่ได้ต้องการทำการบ้าน True or false นักเรียนคิดว่าอะไรคะ คำตอบก็ต้องเป็น false เพราะพวกเขากำลังนะคะ ทบทวนแล้วก็ทำการบ้านอยู่ค่ะ ส่วนข้อที่ 4 เขาบอกว่า What will you Prop Abby do next weekend? สัปดาห์หน้าล่ะ ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะทำอะไร นักเรียนก็สามารถเลือกนะคะคำว่า I think I will แล้วก็นักเรียนก็เลือกคำตอบของตัวเองค่ะ จากนั้นก็ใส่คำว่า next weekend ก็คือเดี๋ยวประโยค teacher จ๋านะคะ ก็เขียนให้นักเรียนก็เติมสิ่งที่นักเรียนจะเติมลงไปตรงที่ teacher จ๋าได้เว้นไว้ให้ค่ะ อย่าลืมนำการบ้านมาส่งในวันเปิดเรียนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไว้เจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ